สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิงน้อยหนาเนาะเห็นมันเป็นหมากมันสุกหรือบ่หรือมันเป็นแนวใดยายแก้วสิพามาเบิงน้อยหนาเนาะ ก่อนสิไปเห็นน้อยนากับ สิเห็นปลากล้วยก่อนเนาะโอ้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  โอ้ บ่แม่นมันอันสุกเบิดหรอบ่พี่น้อง คือบ่เห็นหน่วยมันบาด ใช่ล่ะ แม่นมันสุกโยดถิ่มเบิดแล้วบ่ ฮะ พูนยังบ่แก่ตัวนี้ มันพี่น้อง เนี่ย นี่หมากมันพี่น้อง นี่เห็นบ่ ยังบ่แก่เนาะ นี่ บ่ทันได้แก่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งมื้อนั้นคือส้มแก่ๆก็เลยมาเลาะเบิ่งเนาะ น้อยหนาพูนพูนเป็นหมากอยู่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อน เพราะว่ามื้อนั้นเห็นส้มแก่ๆเนาะ ย่านมันอันเน่าถิ่มนะพี่น้อง เนี่ยแก่แล้วเนี่ย แม่นบ่มันแก่มันเป็นสิบ่พี่น้อง ยังบ่แก่เนาะ บ่ทันแก่ มันแก่บ่พี่น้องพุ่นพุ่น ตาตีมันก้งมันเก่ง เนี่ย เห็นบ่ แก่บ่พี่น้อง ตามันก็เริ่มตีแล้วมันบ่ทันได้แก่คัก แสดงว่ายังไม่ เนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย ปุ๊ แสดงว่าบ่ทันแก่คักพี่น้อง โอ้เป็นหมากเด้อ มังหุงก็เป็นหมากแล้วพี่น้อง มะละกอ เดี๋ยวยายแก้วสิพาไปเบิ่งหลายๆต้นเนาะ ต้นซุมนั้นมีหมากบ่ มันเป็นดินมักขี้หินมันเลยเป็นเหลืองๆเด้อพี่น้อง มักขี้หินนี่เอา หยังใส่ก็บ่อยากงามดอกพี่น้องมันเป็นจั่งใดล่ะ ปุ๊ พี่น้องยังบ่แก่ ตาเพิ่งตีเนาะ น่ะ ตาเพิ่งตี บ่ทันได้แก่คักพี่น้อง เฮากับ เบิ่ง น้อยหนาแล้วเฮาก็มาเลาะเบิ่ง นี่เนาะพุทรา สวนพุทราเพิ่นนี่ นี่สวนพุทราเพิ่นได้ผลดี พุทราเพิ่นกำลังติดดอกติดหมากเนาะ พุทราของบ่าวสอนเนาะ ของเจ๊มดบ่าวสอนเนาะ เพิ่นปลูกหลายพี่น้อง ทั้งพุทราทั้งฝรั่งเนาะ ไป สิพาไปเบิ่งเกษตรพอเพียง ปลูกอยากปลูกกินเนาะ เหลือกินก็ขายเพิ่นว่านี่ เหลือกินเพิ่นก็สิขายเนาะ มูนไปเบิ่งฝรั่งเพิ่นบัดนี้ ยายแก้ว Family จะพาไปดูฝรั่ง นี่ฝรั่งเพิ่นงามเด้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยหมักยายแก้ว เพิ่นซื้อปุ๋ยหมักนำยายแก้วมาใส่เนาะ ซื้อปุ๋ยหมักมาใส่ เพราะว่ายายแก้วบอกว่าหน้าฝนมันพอน้ำมันสิงาม มันทางนี้มันสิเป็นดินส้มเนาะ ดินเป็นกรดเป็นด่างพี่น้องนี่ พอมันถืกฝนถืกน้ำ พอน้ำพอน้ำก็งาม ปุ๋ยหมักเฮา ถ้าบ่พอน้ำก็บ่ปานใดเนาะ ถ้าพอน้ำนี่งาม เบิ่งโลด เบิ่งสวนฝรั่งเพิ่นโลดนี่ เห็นบ่ งาม ขอให้ได้น้ำเนาะ ถ้าได้น้ำนี่บ่ต้องห่วงความงามเนาะ เพิ่นก็เอาปุ๋ยหมักจากยายแก้วมาใส่นี่ ยายแก้วบ่ทันได้ปลูกคือเพิ่น เอาแต่ต้นธรรมชาติมาใส่นี่ ต้นจาน แต่ว่าหมากม่วงอันปลูกจากในยายแก้วเอามาปลูกไว้นะ ปลูกจากในของยายแก้ว เป็นหยังจั่งปลูกจากใน ยายแก้วบ่ทันได้อัน ซื้อมาเทื่อหนึ่งแล้ว เพราะว่ายายแก้วบ่ได้มาหด ช่วงมันแล้งมันตายเนาะ ยายแก้วก็เลยบ่ได้ซื้อมาปลูกต่อบัดนี้ ก็เลยปล่อยเลยเนาะ เดี๋ยวยายแก้วได้เงินก่อน ยายแก้วจั่งสิซื้อมาปลูกซ้ำๆกันไปเนาะ ปลูกซ้ำๆกันไป เบิ่ง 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 เบิ่งหมากเพิ่นพี่น้อง หมากเพิ่น หมากเพิ่น ส่วนทางพุ้นก็เป็นเงาะเนาะ เป็นเงาะ เป็นกล้วย เป็นอะโวคาโด เป็นส้มเขียวหวาน กล้วยหอมทองเพิ่นไปทาง ส่วนทางนั้นก็เป็นหมากเหมาเนาะ หมากเหมาภาษาไทยเอิ้นหมากหยัง ยายแก้วก็บ่ฮู้ชื่อภาษาไทยเนาะ ส่วนนั้นก็เป็นหมากเหมา บักพร้าวน้ำหอมเพิ่นนี่สิมีอยู่ซุหม่องเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่บักเหมา นี่ บักเหมาจากง่าตอนนี่ เพิ่นปลูกบักเหมาใหญ่เนาะ นี่ นี่เห็นบักพร้าวเพิ่นบ่ เขียวปื้อๆ ขึ้น เห็นบ่ นี่ลูกมัน นี่ นี่ นี่บักเหมา บักเหมาใหญ่เพิ่นว่า มันปลูกหลายพี่น้อง นี่ บักเหมาใหญ่ นี่ก็กล้วยหอมเพิ่นเนาะ เนี่ย เห็นบ่ งาม แตกใบอ่อน ว่าแต่พอน้ำมันก็แตกใบอ่อน ขนาดดินส้มเด้นี่พี่น้อง นี่ บักเหมา ทางนั้นก็บักเงาะ บักเงาะเพิ่นก็แตกยอดอ่อน มันพอน้ำ นี่เห็นบ่ แตกยอดอ่อน อู้ หลายพี่น้อง เพิ่นปลูกบักพร้าวนี่เป็น 20-30 ต้นพุ้นละ นั่นก็เป็นต้นมังคุดเพิ่น โซนพุ้นเนาะ มังคุด เงาะ แล้วก็ส้มเขียวหวาน แล้วก็ละมุด มีทุกอย่างพี่น้อง เพิ่นปลูก แต่ยายแก้วบ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้ปลูก ยายแก้วปลูกแต่อันจากใน ปลูกบักม่วงธรรมชาติเนาะ แล้วยายแก้วหมานก่อน ยายแก้วจั่งสิเอามาสับนี่ล่ะ สับวางงาตอนก็ได้ พอได้กินเนาะ หมากเม่า งามพี่น้อง นี่ลูกมัน สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย